สวัสดีค่ะ charitarot ดวง สิบสอง ราศีวันนี้จะมาในเรื่องโชคลาภประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีเมษได้ไพ่สี่ดาบนะคะ ก็คือโชคลาภไม่โดดเด่นให้งดเสี่ยงโชคก่อนในระยะนี้ ราศีพฤษภนะคะ ได้ไพ่เจ็ดดาบ หมายถึงว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียเงินจากการเสี่ยงโชคนะคะ ควรงดเสี่ยงโชคไว้ก่อน ราศีเมถุนได้ไพ่สิบเหรียญนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคก้อนใหญ่ได้เป็นกอบเป็นกำ โชคลาภชาวราศีกรกฎ โชคลาภจะมาจากการเปียร์แชร์มากกว่านะคะ หรือเอ่อซื้อเลขเป็นจำนวนเป็นเลขชุด ซื้อเป็นชุดอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้หรือรวมกลุ่มรวมร่วมหุ้นกับเพื่อนซื้อ ราศีสิงห์ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ วงล้อแห่งโชคชะตา มีดวงที่จะได้โชคลาภจากการทำบุญนะคะ ยิ่งทำเยอะก็ยิ่งได้เยอะ เลขที่ได้ก็จะมาจากการทำบุญนะคะ ลองดูนะ ราศีกันได้ไพ่แปดไม้นะคะ จะได้โชคลาภจากการเดินทาง ตั๋วรถ หางบัตรรถ หรือทะเบียนรถค่ะ ราศีตุลนะคะ ได้ไพ่ The High Priestess นะคะ โชคลาภจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การบนบานศาลกล่าวหรือการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะ ราศีพิจิกนะคะ ได้ไพ่ The Hangman หมายถึงติดคำสัญญาติดการบนบานศาลกล่าวที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอยู่นะคะ ก็คือโอกาสที่จะถูกหวยมีน้อยค่ะ ราศีธนูได้ไพ่ Eight of Cups นะคะ มีดวงที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะ มีคนยื่นโชคลาภมาให้ ราศีมังกรได้ไพ่ The Emperor นะคะ ก็คือโชคลาภจะได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชาย ราศีกุมนะคะ ได้ไพ่ Seven of Wands นะคะ ได้เจ็ดไม้เท้า โชคลาภมีนะคะ แต่อาจจะหายากสักหน่อยนะคะ ได้กำไร ถือว่าได้กำไรนะคะ แต่ได้ไม่เยอะ ราศีมีนได้ไพ่ Knight of Cups ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ โชคลาภจะมาจากคนรักหรือผู้ชาย จะนำโชคมาให้ อาจจะเป็นเพื่อนหรือแฟนหรือพี่น้องก็ได้นะคะ ที่เป็นผู้ชายชายหนุ่ม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ